ค่ะมาติดตามในเรื่องของการพูดคุยสันติสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ โดยเป็นครั้งที่เจ็ดแล้วนะคะ ทั้งสองฝ่ายก็ได้เห็นชอบในหลักการต่อแผนปฏิบัติการร่วมเพื่อสันติสุขแบบองค์รวมค่ะ โดยมีความพร้อมในการดำเนินมาตรการสร้างสภาพแวดล้อมที่เกื้อหนุนต่อการสร้างสันติสุขเพื่อประชาชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทยค่ะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามได้จากรายงานค่ะ
แก้ไขเรื่องของความไม่สงบ
ค่ะก็อยากให้แก้ปัญหาในเรื่องของความปลอดภัย
เดี๋ยวนี้คนจากนอกพื้นที่เนี่ยก็จะมีการเดี๋ยวมาเที่ยวในสามจังหวัดมากขึ้น
อาจจะเกิดความไม่ไว้วางใจในความปลอดภัยของพื้นที่สามจังหวัดนะคะก็อยากให้แก้ปัญหาในส่วนนี้เพราะว่านักท่องเที่ยวเนี่ยจะได้เข้ามาเที่ยวในพื้นที่แล้วก็เกิดเศรษฐกิจก็จะเป็นการกระจายรายได้ให้กับคนในพื้นที่อีกด้วยค่ะ
นี่คือเสียงสะท้อนของประชาชนที่ต้องการเห็นสันติสุขกลับคืนสู่พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ในเร็ววัน ภายหลังการเจรจาการพูดคุยสันติสุขอย่างเป็นทางการครั้งที่เจ็ด เมื่อวันที่ หกถึงเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างนายฉัตรชัยบางชวด หัวหน้าคณะพูดคุยฝ่ายไทย และอุสตาดอานัส อับดุลเราะห์มาน หัวหน้าผู้แทน บี อาร์ เอ็น โดยมีศาสตราจารย์พลเอกตันสรีดาตุสรีสุลกิฟลีไซนันอาบิดิน เป็นผู้อำนวยความสะดวกมาเลเซีย และมีผู้เชี่ยวชาญเข้าร่วมสังเกตการณ์ณกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย บรรยากาศการพูดคุยในภาพรวมเป็นไปอย่างราบรื่น โดยทั้งสองฝ่ายได้แสดงให้เห็นถึงเจตจำนงที่มุ่งมั่นในการดำเนินการ เพื่อให้เอกสาร เจ ซี พี พี เสร็จสมบูรณ์โดยเร็ว ซึ่งจะเป็นหนทางนำไปสู่การบรรลุข้อตกลงสันติสุข เพื่อประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทย ในโอกาสนี้ทั้งสองฝ่ายได้เห็นชอบในหลักการต่อแผนปฏิบัติการร่วมเพื่อสันติสุขแบบองค์รวม ซึ่งจะมีการรับรองอย่างเป็นทางการในโอกาสแรกต่อไป ทางนี้ฝ่ายคณะพูดคุยยังได้แจ้งว่ามีความพร้อมในการดำเนินการมาตรการสร้างสภาวะแวดล้อมที่เกื้อหนุนต่อการสร้างสันติสุข โดยจะมีการหารือมาตรการดังกล่าวร่วมกันในรายละเอียด โดยคณะทำงานเทคนิคของทั้งสองฝ่ายในห้วงเดือนกุมภาพันธ์และเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งนี้ที่ประชุมเน้นย้ำว่ากระบวนการพูดคุยควรเปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการ เนื่องจากเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างสันติสุขที่ยั่งยืนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทยต่อไป